สวัสดีครับ อยู่กับ HUMVEE CAMPER นะครับ เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยจะเดินทางไปชลบุรีครับที่บางละมุงนะครับ ซึ่งเป็นงานของพี่จิ๊บกล่องไฟจิ๊บจิ๊บนะครับ ที่จัดงานแสงสว่าง meeting ครั้งที่1นะครับพี่จิ๊บก็ ให้เกียรติผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยพี่เชิญผมไปร่วมงานด้วยนะครับ ก็ผมกำลังเดินทางไปครับ วันนี้เนี่ยจะได้เจอกับเพื่อนมากมายเลยครับ ไปชมกันครับ เมื่อผมเดินทางมาถึงครับที่สถานที่จัดงานเนี่ยโอ้โห ว้าวมากๆนะครับสำหรับสถานที่ ที่ไร่คาเซ่คอฟฟี่นะครับโอ้บรรยากาศนี่คือที่สุดเลยครับ อย่างนึกว่าอยู่เขาใหญ่เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่านี่คือชลบุรีครับ แน่นอนครับสำหรับการจัดงานครั้งนี้นะครับพี่จิ๊บเนี่ยควบคุมเรื่องมาตรการโควิดอย่างดีมากๆเลยนะครับ
เอา สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ เห็น
รบกวนลงทะเบียน
ได้ครับพี่ผมต้องอะไรยังไงบ้างครับ เห็นพี่จิ๊บแกให้โชว์อะไรนะ ตอน
ของพี่เป็นแอดมินอะไรไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรไม่รู้
มีชื่อด้วยเหรอครับ
ชื่อ
อ๋ออันนี้ครับของผมนี่ HUMVEE CAMPER ครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
มากี่ท่านครับ
คนเดียวครับ แล้วต้องเอาอะไรให้ดูไหมครับ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลยนะพี่ ผมต้อง
ลงทะเบียนให้หน่อย
ได้ครับ23นี่นะครับ
ครับ อ๋อบางมารอคันนี้ใช่ไหม มีแฟนคลับมารออยู่
ฮะ
เขาอยากมาดูรถพี่อะไร
อ๋อขอบคุณครับ
เมื่อผมได้ดำเนินการนะครับเรื่องมาตรการป้องกันโควิด -19 เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนวัดอุณหภูมินะครับ ก็เดินทางเข้าไปในงานครับ ซึ่งสำหรับงานนี้เนี่ยได้เจอทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ บางคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เจอกันบ่อยเจอกันกับทุกงานนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยมีหัวใจสายเรียนคือสายแคมปิ้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆครับที่เกิดขึ้นในวันนี้เลยครับ ได้เจอเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ครับ เมื่อผมเดินทางมาถึงนะครับ ก็เจอเลยครับนี่ครับรถของพี่เอ็มสโลไดนะครับ ตามด้วยน้าเหลิมเฉลิมชัยนะครับ ที่เป็นคนติดแอร์ในรถให้ผมนะครับ เป็นแอร์บ้านนะครับ แล้วก็เจอพี่ๆอีกหลายท่านเลยนะครับโอ้ ยินดีมากเลยครับ วันนี้ได้เจอกับทุกคนนะครับแม่ดีจริงๆวันนี้ อากาศก็ดีด้วยครับ
ประมาณหัวขึ้นหัวขึ้นหัวขึ้นพอดีเอาหน้ามานี่
ตอนนอนอ่ะ โอเคงั้นพอดีเหมือนกันหันหัวไปท้ายรถ
ได้ครับผม
เมื่อกล่าวทักทายเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราต้องไปตั้งแคมป์นะครับตั้งที่นอนของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อที่จะว่า ได้มีเวลานะครับแล้วก็ไปเที่ยวในงานนะครับได้ไปดูไอเดียของรถแต่ละคันนะครับโอ้โหนี้ ผมเห็นมาหลายคันมากๆเลยครับเช่นเดียวกันครับผมก็เอารถมอเตอร์ไซค์มาด้วย
ตอนนี้ผมก็ถึงที่งานแล้วนะครับ วันนี้ผมเอา มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอามอเตอร์ไซค์ลงครับแล้วก็กางแคมป์นะครับจะได้ ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเที่ยวในงานนะครับไปดูว่าเป็นยังไงครับลุย นี่แค่นี้เอง
เมื่อนำมอเตอร์ไซค์ลงเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ กางแคมป์นะครับเตรียมที่หลับที่นอนให้พร้อมสำหรับคืนนี้ครับ ที่นี่เนี่ยถือเป็นที่ที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับโอ้ท้องฟ้าเนี่ย โปร่งใสนะครับมีเมฆบังดวงอาทิตย์อากาศก็ร่มนะครับแล้วก็ลมพัดตลอดทั้งวันเลยครับ สุดยอดไปเลยครับ ที่ชลบุรีนะครับเนี่ย ในขณะที่ผมตั้งแคมป์อยู่นะครับพี่จิ๊บผู้จัดงานนะครับพี่จิ๊บกล่องไฟจิ๊บจิ๊บเนี่ยก็ขับรถมาทักทายผมพอดีเลยครับ
นี่ครับพี่จี๊บครับคนที่ล่อเรามา <laughs> ล่อเรามา200กว่าโล
เป็นไงครับ
ไงพี่เฮ้ยที่ดีที่ดีพี่แจ๋วเลยนะ
ถูกใจไหม
โอเคนะโหเยี่ยมนี่ลมนี่ลมโคตรโหดอ่ะ แล้วเหมือนอยู่แบบเขาใหญ่นะ
ก็พื้นที่มันได้แล้วก็เลย เราก็เลยถือโอกาส
เออ
จัดงานนี้ขึ้นมา
ดี ดีดีพี่แจ๋วนะครับ
นะ ครับ
สุดยอดพี่เอกอ่ะพี่เอกมายัง
มาแล้วพี่เอกอยู่ตรงนู้น
อ๋อ นี่นะครับพี่ไม่รู้ผมไม่รู้สัมภาษณ์อะไรพี่พี่อธิบายให้แล้วกันที่นี่คืออะไรงานอะไร
นะ คืองานนี้มันเป็นงาน ที่ผมจัดขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับเรียกว่างาน
งานชื่อว่า
จะเรียกงานอะไรเดี๋ยวงานโชว์แสงสว่างดีกว่า แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มาโชว์แสงสว่างอะเพียงแค่ อยากนัดคนที่มีคอเดียวกันมาพูดคุยกันนะ
นะ ได้เปลี่ยนไอเดียนะพี่นะ
มาแลกเปลี่ยนความรู้คนใหม่อยากรู้ของคนเก่าคนเก่าอยากได้ไอเดียของคนใหม่นะมาเริ่มต้นแล้วก็เลย
อ่า อ่า
มาได้พื้นที่นี้แห่งนี้นะ
นะพี่เนาะ
ชื่อคาเซ่แคมป์
คาเซ่แคมป์นะพี่นะ
แอนด์แคมป์ใช่ครับคาเซ่แคมป์นะ and Coffee
เออ
นะคือตรงนี้พื้นที่มันเป็นเชิงเขา
ใช่
พื้นที่ก่อนเคยเลี้ยงวัว
ใช่ไหม
นะแต่พอตอนนี้เขาไม่ได้เลี้ยงวัวแล้วก็เลยมาทำเป็นลานแคมปิ้งเป็นลานกาแฟนะ
อ่า
พอเป็นลานกาแฟปุ๊บ ก็ทุกคนยังไม่ค่อยได้ติดตา
อ่า
นะยังไม่ค่อยติดตาไม่ค่อยติดหูวันหนึ่งมีโอกาสได้เข้ามาพื้นที่นี้
ครับ
ดูแล้วมันสวย
อ่า
ก็เลยอยากชวนพี่ๆทุกท่านนะมารวมกัน นะ
ได้
มันก็เลยเกิดเป็นวันนี้ขึ้นมานะครับ
ใช่ไหมครับพี่
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่
<laughs>
เข้ามาร่วมงานกันวันนี้เท่าที่ดูแล้วมีอยู่ประมาณ 50-60 คัน
อือหือสุดยอดพี่
นะครับ 50-60 คันก็ แล้วก็ยังมีพวกเต็นท์พื้นอีกนะครับมีเต็นท์พื้นมีมอไซค์ครับพี่เอก
เนี่ยพี่เอกว่ะ <laughs>
ก็เลย ถือว่าเป็นการรวบรวม นะหลายๆสำนัก
ครับ
พันธมิตรทั้งหลายนะครับ
อ่า
ทั้งผู้ที่ชื่นชอบในแนวแบบนี้มารวมตัวกันนะโดยเราไม่แบ่งแยกว่าใครทำธุรกิจอะไร
ครับพี่ สุดยอด อ่านะพี่เนาะ
จะเป็นงานไฟเหมือนผม
อ่า
เป็นงานเต็นท์เหมือนกันนะครับเป็นงานรถนอน
อ่า อ่า
เราไม่มีแบ่งแยกเรามารวมกันในงานนี้
ใช่ครับ
แล้วก็เพื่อจะทำธุรกิจอันเนี้ย ให้มันโตขึ้นไปด้วยกัน
นะพี่นะใช่ครับ
นะครับ ลอง ใครที่ยังไม่เคยเที่ยวนะฮะลองมาชมกันที่ คาเซ่แคมป์
คาซี่แคมป์นะพี่นะ
แอนด์ คอฟฟี่
อยู่ที่
นะครับอำเภอบางละมุงนะเทศบาลตะเคียนเตี้ย
อ่า
นะครับอยู่ใกล้กับ อมตะ
อมตะ
บ้านบึงเอ้ยขอโทษอมตะ เขาเรียกอะไร
ระหว่างที่ผมสัมภาษณ์พี่จิ๊บอยู่นะครับ ก็พี่เจ้าของไร่ท่านเนี่ยมาพอดีเลยครับเป็นโอกาสดีเลยครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่เจ้าของไร่นะครับ
ครับตอนนี้คือพี่จอนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จอนเป็นเจ้าของที่นี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อที่นี่ชื่อว่าอะไรพี่
ไร่คาเซครับ
ทำไมชื่อว่าคาเซพี่
คาเซแปลว่าสายลมเป็นภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ
คาเซครับ
คาสายลมนะครับนี่ไงเราได้รู้ถ้าเราไม่ได้เจอพี่จอนก็ไม่รู้เลยเนาะ
สายลมครับ ครับ
คาเซครับพี่สายลมนะครับ
สายลมครับ
ตรงนี้กี่ไร่ครับพี่ที่ตรงเนี้ย
ก็เป็นร้อยครับประมาณ
เป็นร้อยไร่ใช่ไหมครับ แต่บรรยากาศดีมากนะครับลมทั้งวันเลยเนาะ
ครับผม
สุดยอดเลยอะพี่จอนคิดยังไงอะสมมติว่าเขามาพักต่อไปเนี่ยเขามาพักคิดยังไง
ก็คิดต่อหัวละ 150 บาท
หัว150 บาทแค่นั้นเอง
เอาเต็นท์มาเองแค่นั้น
เต็มมาเองจบเลย
ครับ อ่า
รถจะจอดก็จอดโซนนี้
ครับใครจะขายอะไรก็ขายไปเลยไม่ได้คิดตังค์
เห็นไหมนะครับ150 บาทนะครับ
เอาแค่ค้างคืนพอ
กับบรรยากาศเนาะโอเค
ครับบรรยากาศ
ที่นี่มีอะไรขายบ้างครับ
ครับผมมีกาแฟครับ
มีกาแฟอ๋อตอนนี้มีร้านกาแฟใช่ใช่
นะ
เดี๋ยวต้องไปถ่ายร้านกาแฟซะหน่อยเนาะโอ
ได้ครับได้ดีครับดี้ครับขอบคุณมาก
ได้เลยครับ โอ้คาเซ
โอเค
ชื่อมีความหมายมากเลยครับ สุดยอดโอเคขอบคุณพี่จอมมากนะครับสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ
และแล้วก็ถึงเวลาครับที่ผมจะได้ใช้เจ้ามอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยในการขับเที่ยวงานครับ ที่เตรียมมาครั้งนี้เนี่ยเพื่อการนี้โดยเฉพาะครับไปกันครับ บรรยากาศในงานครับก็มีหลายรูปแบบมากนะครับ ทั้งออกร้านขายของนะครับ อุปกรณ์แคมปิ้งต่างๆ ร้านนี้ครับของมิสเตอร์แคมปิ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเพื่อนเก่าๆนะครับ ที่เราพบเจอกันนะครับ นี่มีตัวนี้ครับเป็นของพี่จอนเจ้าของที่สี่สีเหลืองครับโอ้โหคันดังนะครับคันนี้ นะครับ ผมก็ขับรถเล่นไปทั่วเลยครับ ซึ่งได้ทักทายนะครับ ได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งรูปแบบของรถแคมป์แต่ละคันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยพัฒนากันไปไกลมากเลยครับ
นี่น้ำร้อนฟรีอะครับ ใจดีจังเลย ขอดูรถหน่อยนะครับพี่
เอาเลยเอาเลยแหมนี่พี่มา
สุดยอดเลยอ่ะ
เอาเบียร์เบียร์เบียร์ให้พี่กระป๋องนึงนะ
โอ้
ในรถมันมี
โหสุดยอดเลยอ่ะ ไอเดียโหดจังเลยครับ ว้าว โอ้โหมีตู้เย็นด้วยนี่ไงครับ
ตู้เย็นเล็กๆครับ
อันนี้ทำที่ไหนครับพี่เนี่ย
ที่ทำกันเองอ่ะ
โหสุดยอดเลยครับขอบคุณครับพี่ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับพี่
อ้าวนี่ เห็นมานาน
ครับขอบคุณครับ <laughs> ไม่เคยได้เจอกันนะพี่เนาะ
แต่ว่าไม่ได้คุยกันนะมางานนี้ได้คุยกัน <laughs> ได้เจอกันแล้ว
โหทำจบมากเลยพี่
ได้เจอกันแล้ว ทำแค่นิดหน่อยครับ
นี่นอนสองคนสบายเลยนะพี่เนาะ
นอนทุกคนพอได้อยู่ได้สบายอยู่
โห สุดยอดอ่ะ
แต่นอนก็ถือว่าโอเคนะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่เบียดกัน
ใช่ครับ
แต่ไม่มีแอร์ไม่มีอะไรนะแค่เปิดหน้าต่าง
โอ้ยโอเคแล้วครับ
เปิดหน้าต่างเอา
จบแล้วพี่ผมว่าสุดยอดสุดยอด
<laughs> โอ้โล่งๆไง
งานเนียนๆเลยเนาะโห
โล่งๆในงานปิดผิวธรรมดา
อ๋อ
ไม่อัดแล้วก็ปิดผิวเอา
มา ปิดผิวใช่ไหมพี่
ใช่ ปิดผิวมันจะเป็นปิดผิว
อ๋อเก็บ ยอดเลย
<laughs>
พี่ชื่ออะไรนะครับผม
ผมวิทยาครับ
พี่วิทยาสวัสดีครับพี่ผมชื่อสิบนะพี่
ครับสวัสดีครับ ชื่อ
เลข10ครับผมชื่อสิบครับพี่
สิบ โอเคอยู่สระบุรี
สวัสดีครับพี่
สระบุรีที่เที่ยวเยอะนะ
<laughs> เยอะมากครับ
ผมเพิ่งจะไปชะอมมา
ใช่ใช่ถ้าผมเที่ยวเยอะมากเลย
ผมไปชะอมกันมาแล้วก็ไปนอนที่
อ๋อ
ชะอมเราไปนอนที่
สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นของพี่วิทยานะครับ
อะไรแคมป์
เยอะเลยนะอ๋อแคมป์อะไรเต็มไปหมดเลย
พี่วิทยาเนี่ย ใช้เจ้าฮุนไดนะครับมาทำเป็นรถแคมป์เลยพี่วิทยาบอกว่า ชอบที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเลยจัดการรถใหม่ของตัวเองเนี่ย มาทำการ built-in ภายในเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ให้ ชื่อว่าเจ้าอ้วนดำนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เลยใช้ท่องเที่ยวแคมปิ้งกับภรรยานะครับ พี่วิทยาเลยบอกว่าชอบมากครับแนวนี้ครับ สวยงามมากๆเลยครับรถแก เดี๋ยวไปดูอีกคันนึงนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถของพี่เบิร์ดนะครับเป็น Toyota Hiace หัวจรวดราคาสูงนะครับสวยงามจริงๆครับ
โอ้เนี่ยครับคือคันนี้เนี่ย คันนี้นี่คืออะไรพี่เดี๋ยวขอชื่ออะไรนะพี่
พี่เบิร์ดครับผมสวัสดีครับ
พี่เบิร์ดนะครับในเนาะจะได้ดูแล้วพี่เบิร์ดนะครับคันนี้หัวจรวด
ครับผม
ราคาสูงใช่ไหมพี่เขาเรียกราคาสูงใช่ไหม
หลังคาสูงครับหลังคาสูงครับ
เนี่ยดูดิครับโอ้โห เอาจริงตรงนี้ก็ได้3 คนแล้วนะผมว่าถ้าเตียงเต็มๆนะพี่เนาะ
ได้ครับได้ตรงด้านล่างนี่อีกคนนึง
เนี่ยข้างล่างขาสอด
ครับข้างบนได้คนหนึ่งเด็กเล็ก
นะพี่ โอ้โห3 4 5 คนน่ะ อันนี้พี่ทำที่
เตียงด้านล่างของสโลไดครับ
สโลได
ที่เหลือมาปรับปรุงเอง
พี่จะปรับปรุงเองนะพี่นะนี่ไอเดียสุดยอดครับโอ้โหใครไปคิดว่าเตียงสองชั้นจะมีรถตู้อ่ะคิดดูดิ <laughs> โอ้ สุดยอดไอเดียพี่ สวยมากจัดพื้นที่ได้สวยมากเลยครับ มีรถพี่เบิร์ดนะครับนี่ โอ้ไฟนี่ตาแตกเลยนะพี่นะ <laughs> นี่ติดไว้ตลอดเลยพี่หรือมาติดเฉพาะตอนนี้
มาติดเฉพาะตอนออกมาครับออกมาแคมป์แล้วก็หมุนเก็บ
อ๋อนี่ สุดยอดนะ เนี่ยดูภายนอกไม่รู้เลยครับเปิดประตูมานี่ว้าวเลยอ่ะโอ้ แน่นอนจริงๆปลาหมึกเฮ้ยต้องมากินปลาหมึกตรงนี้ซะแล้ว โอ้รถสวยครับพี่ รถสวยครับ โอ้สุดยอด
หลายท่านคงจำได้นะครับว่าผมเคยพาฮัมวี่เนี่ยไปเที่ยวที่ศรีสุดีฟาร์มนะครับซึ่งเป็นที่ที่บรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วก็ฮัมวี่เนี่ยชอบมากเนื่องจากว่ามีสัตว์ให้ฮัมวี่ได้ดูได้เล่นด้วยครับ
โอ้ โอ้คันนี้นี่เองรถสวยครับ ครับพี่ นี่ครับคนเขาเริ่มมากันแล้วนะ
ซึ่งวันนี้เนี่ย
ออกรถออก
ศรีสุดีฟาร์มมี camper van แล้วนะครับนี่ครับพี่ชุศรีสุดีฟาร์มมาเที่ยวงานนี้ด้วยนะครับ
ลงมาจากดอยใช่ไหมครับเนี่ย เป็นแคมป์นะ
ไฟยังไม่ปิดลงมาจากดอยแล้วก็มาขึ้นดอยอีกรอบนึง
สุดยอด
แมวมาด้วยเหรอ
เฮ้ยอันนี้ผลงานจากที่ไหนครับเนี่ย ผลงานจากที่ไหนครับเนี่ย โอ้โหไม่เคยเห็นเลยนะครับงานนี้นะโอ้โหสวยมากเลยครับเนี่ย
มากเลยค่ะตอนนี้
เนียนๆอย่างนี้ต้องสโลไดเท่านั้นครับ
สำหรับบรรยากาศในยามค่ำคืนนะครับผมเนี่ยฝากท้องกับรถฟู้ดทรัคนะครับไม่ต้องเตรียมอาหารมาเลยนะครับ บางคนก็จับกลุ่มพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับแลกเปลี่ยนไอเดียในแบบที่ตัวเองชอบนะครับบางคนก็ออกร้านขายของนะครับแคมปิ้งไปด้วยขายของไปด้วยนะครับแหมมีรายได้เพิ่มอีกต่างหากนะครับ ชีวิตในยามค่ำคืนเนี่ยแต่ละคนก็ต่างใช้ชีวิตพาครอบครัวมา ออกแคมป์นะครับมาสัมผัสกับธรรมชาตินะครับเด็กๆเนี่ยชอบกันมากๆนะครับการใช้ชีวิตกลางแจ้งเนี่ย ผ่านไปแป๊บเดียวนะครับก็เช้าวันใหม่แล้วนะครับบรรยากาศในงานเมื่อคืนเนี่ยสนุกมากๆนะครับ ได้พบปะพูดคุยเจอกับหลายไอเดียในความคิดเลยครับ สำหรับทริปนี้ผมก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ HUMVEE Camper นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ